ช่วงที่ 2 ของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวดูข่าวกันซะหน่อยนะฮะทางสำนักงานกสทช.ครับแนะประชาชนนะครับสำหรับผู้ที่มีกล้องวงจรปิดชนิด Wi-Fi นะครับที่มาพร้อมกับเครื่องบันทึกวิดีโอวงจรปิดแบบไร้สายนะฮะหรือว่า Wireless NVR นะครับ ขอให้ตั้งค่าอุปกรณ์นะครับเพื่อลดกำลังส่งสัญญาณ Wi-Fi นะครับให้อยู่ในระดับมาตรฐานของสหภาพยุโรปนะครับเพื่อลดโอกาสในการรบกวนสัญญาณมือถือหรือว่า Wi-Fi ของผู้อื่นนะครับทั้งนี้กล้องวงจรปิดเป็นอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยแต่ถ้าหากเลือกใช้อย่างระมัดระวังนะฮะแล้วก็ได้ประโยชน์นะครับแต่ว่าถ้าเลือกแบบโอ้โหแล้วก็ใช้อย่างไม่ระมัดระวังอันนี้จะเป็นต้นเหตุนะฮะใช้ หรือว่าเกิดเรื่องของการรบกวนสัญญาณโทรศัพท์มือถือแล้วก็อินเทอร์เน็ตของผู้อื่นได้นะครับ ทางกสทช.ก็ขอให้ประชาชนครับเช็ค SDoc นะครับก่อนที่จะมีการซื้อทุกครั้งนะครับเพื่อให้มั่นใจนะครับว่ากล้องวงจรปิดที่ใช้เนี่ยได้มาตรฐานแล้วก็มีความปลอดภัยโดยสำนักงานกสทช.จะดำเนินการตรวจสอบแล้วก็ควบคุมอุปกรณ์วิทยุคมนาคมที่ไม่ได้มาตรฐานอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อป้องกันผลกระทบต่อระบบการสื่อสารของประชาชนแล้วก็พร้อมขอความร่วมมือประชาชนนะผู้ประกอบการนะช่วยกันสอดส่องด้วยนะถ้าพบการจำหน่ายอุปกรณ์ที่ไม่มีใบรับรองจากกสทช.ก็แจ้งเขาซะหน่อยนะครับ ที่ประชุมกสทช.ครั้งที่ 31/2568 ครับเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมามีมติเห็นชอบนะครับกำหนดวันประมูลคลื่นความถี่วิทยุ FM สำหรับการให้บริการกระจายเสียงประเภทธุรกิจระดับท้องถิ่นนะครับระหว่างวันที่ 12-14 พฤศจิกายน 2568 นะครับเพื่อเปลี่ยนผ่าน เข้าสู่ระบบใบอนุญาตให้สามารถออกอากาศต่อได้นะฮะหลังวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะครับ การประมูลที่จะเกิดขึ้นครับ เป็นไปตามกฎหมายบางที่บัญญัติให้ทางการอนุญาตในการใช้คลื่นความถี่วิทยุประเภทธุรกิจต้องใช้วิธีประมูลนะครับซึ่งทางกสทช.ได้ออกประกาศหลักเกณฑ์นะวิธีการเงื่อนไขนะฮะการประมูลคลื่นความถี่สำหรับการให้บริการวิทยุกระจายเสียงในระบบ FM ประเภทธุรกิจในระดับท้องถิ่นปี 2568 จำนวน 2,507 คลื่นความถี่แล้วนะครับจากนั้นก็มีคนที่ประสงค์นะหรือว่าผู้ที่ประสงค์ยื่นขอรับใบอนุญาตตามประกาศเชิญชวนดังกล่าวนะครับแล้วก็มีการพิจารณาจนได้ผู้ที่ผ่านคุณสมบัติซึ่งทางสำนักงานกสทช.ก็ได้ประกาศรายชื่อผ่านคุณสมบัติแล้วก็มีสิทธิ์เข้าร่วมในการประมูลให้ทราบแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาจำนวน 2,237 นิติบุคคลนะครับจาก 1,993 คลื่นความถี่ที่จะต้องเข้าสู่ขั้นตอนการประมูลนะครับส่วนทางธนาคารออมสินเขาเชิญชวนออมเงินกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษทั้งแบบ 5 เดือนและแบบ 7 เดือนนะครับสำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือนนะฮะรับดอกเบี้ยที่ 1.00% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ 1.17% ต่อปีและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนรับดอกเบี้ยที่ 1.05% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ 1.23% ต่อปีเพียงเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทครับฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทรับฝากทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีนะครับฝากได้แล้วครับวันนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับจนถึง 31 ธันวาคม 2568 หรือว่าจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมครับ www.gsb.or.th หรือที่ GSB Contact Center 1115 เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคมนะครับ และคำถามวันนี้ก็ง่ายๆครับสำหรับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านที่จะมอบกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์จำนวน1รางวัลนะครับคำถามก็คือธนาคารออมสินเขาเชิญชวนออมเงินกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษทั้งแบบ5เดือนและ7ช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะฮะเดี๋ยวคุยกับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รุ่งเกียรติรัตนบานชื่นนะครับอาจารย์ประจำภาควิชาการธนาคารและการเงินคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็เป็นกรรมการและเลขาธิการสมาคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับผมรบกวนถามเลยนะผมมีเวลาประมาณสัก10กว่านาทีเนี่ยครับอาจารย์พูดถึงเรื่องของระบบบำนาญของบ้านเราคือหลายคนก็พูดนะครับบอกโอ้โหบำนาญบ้านเราที่ก็มีการให้เป็นบำนาญชราภาพนะฮะมีกองทุนการออมแห่งชาตินะฮะถ้าเก็บมาสะสมมานะรัฐบาลออกให้ด้วยเนี่ยนะรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็จะมีการให้เป็นคล้ายๆบำนาญตลอดชีพไปเดือนละ1,000กว่าบาท 2,000 บาทเนี่ยทำไมไม่เอาเลียนแบบฝั่งยุโรปที่เขาเก่งๆแล้วก็มีต้นแบบบำนาญดีๆบ้างอย่างนี้เราจะทำได้ไหมอาจารย์หรือว่ามันมีเงื่อนไขมีกฎเกณฑ์อะไรไหมฮะ
ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าในปัจจุบันที่นโยบายในประเทศไทยนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นการสร้างกองทุนในรูปแบบภาคสมัครใจ
อืม
เพราะว่าเวลาที่เราจะริเริ่มทำอะไรที่เป็นภาคบังคับเนี่ยมันจะเกิดกระแสต้านในผู้ที่มีส่วนได้เสียเนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยก็หมายความว่าจริงๆแล้วในมุมของภาครัฐนะครับก็มีความพยายามที่อยากจะทำให้มันเกิดระบบบำเหน็จบำนาญสำหรับชาวนาสำหรับแรงงานนอกระบบ
อืม
นะครับสำหรับแรงงานในระบบนะครับแต่ว่าในหลายๆครั้งครับ ด้วยความที่เราเจอกระแสต่อต้านเช่นจากนายจ้างนะครับที่นายจ้างมองว่าจะกลายเป็นต้นทุนเพิ่มนะครับให้กับ
อืม
ตัวนายจ้างเอง พอกระแสต้านต่างๆเหล่านี้นะครับเข้ามามันก็เลยอาจจะทำให้สุดท้ายก็เลยลงเอยสร้างระบบที่เป็นภาคสมัครใจดังนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยเรามีภาคสมัครใจทั้งที่เป็นของ แรงงานในระบบเช่นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับหรือว่าภาคสมัครใจของแรงงานนอกระบบอย่างเช่นกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่าประกันสังคมมาตรา
อืม
40 นะครับทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้สัดส่วนของคนไทยที่ออมอยู่ในกองทุนภาคสมัครใจเนี่ยไม่เยอะเพราะมันเป็นภาคสมัครใจ
อืม
ไม่ใช่ภาคบังคับครับผม
อืมแสดงว่าไอ้ต้นแบบของฝั่งยุโรปเนี่ยโดยเฉพาะแถวสแกนดิเนเวียสวีเดนอะไรพวกอย่างเงี้ยนะฟินแลนด์เนี่ยคืออันนี้เป็นแบบบังคับหมดใช่ไหม
ใช่นะครับก็คือใน ในยุโรปหลายแห่งนะครับก็ระบบของกองทุนบำเหน็จบำนาญเนี่ยก็จะเป็นภาคบังคับนะครับที่ครอบคลุมนะครับคนทุกคนที่อยู่ใน
อืม
วัยแรงงานนะครับ ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่อาจจะทำให้โครงสร้างของการสร้างระบบบำเหน็จบำนาญของเขาเนี่ยมันง่ายกว่าของไทยก็คือ แรงงานของเขาส่วนใหญ่เป็นแรงงานในระบบ
อืม
นะครับเป็นแรงงานที่มีนายจ้างและเขาก็สามารถที่จะบังคับให้แรงงานที่อยู่ในระบบเนี่ยต้องมีระบบบำเหน็จบำนาญเนี่ยมันก็เลยมีความครอบคลุมสูงไปโดยธรรมชาติ
อืม
นะครับในขณะที่ของประเทศไทย แรงงานส่วนใหญ่เป็นแรงงานนอกระบบ
ครับ
นะครับตรงนี้เองเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดความยากตรงนี้เหมือนกันในการที่จะออกนโยบายที่สร้างระบบให้มันเป็นภาคบังคับเพราะว่าพอเราไปบังคับปุ๊บนะครับก็จะเจอกระแสสังคมมาบอกเลยว่าไม่ไหวไม่พอไม่งุ่นนี่นั่นนะครับวันนี้ก็เลยภาครัฐก็เลยพยายามอย่างเต็มที่ในการ
อืม
หาแรงจูงใจให้คนมาสมัครอยู่ในระบบบำเหน็จบำนาญอย่างน้อยภาครัฐก็มี minimum standard ให้ทุกคน
อืม
นะครับส่วนแต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ว่าส่วน on top เนี่ยในประเทศไทยมันเป็นภาคสมัครใจซะส่วนใหญ่
อืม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 เกี่ยวกับสตังค์ไหมเงินไม่มีเกี่ยวไหมหรือว่าการจัดเก็บ
คำว่าเงินไม่มีในที่นี้ต้องบอกว่า มันเป็น เงินไม่มีของฝั่งของประชาชนด้วยนะครับเพราะว่าในเรื่องของการออมเพื่อเกษียณเนี่ยนะครับระบบที่ดีมันต้องเป็นระบบที่เป็นธรรมทั้งฝั่งของคนที่ส่งเงินภาครัฐส่งเงินแล้วก็ทำให้เกิดความเพียงพอหลังเกษียณ
เออ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าเวลาเราพูดถึงพวกสแกนดิเนเวียสวีเดน ประเทศต่างๆประเด็นคือเวลาเขาสามารถให้บำเหน็จบำนาญได้ในระดับสูงส่วนหนึ่งก็คือความสามารถในการเก็บภาษีของภาครัฐ
อืม
ก็จะมีความครอบคลุมสูงด้วย
เออ
นะครับคือโอกาสที่จะมีประชากรบางส่วนที่ตกหล่นจากระบบภาษีเหมือนประเทศไทยเนี่ยมันจะต้องลดลงด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เวลาเรามองเราอาจจะมองเฉพาะฝั่งว่าเขามีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งที่เราต้องตระหนักด้วยนิดนึงว่าคือวันนี้เราต้องพัฒนาระบบภาษีให้มีความครอบคลุมเราต้อง สร้างให้ทุกคนได้ตระหนักว่าการออมเพื่อเกษียณเนี่ยจะปล่อยให้ภาครัฐทำคนเดียวไม่ได้
อืม
เพราะจริงๆแล้วมันต้องมีเงินของฝั่งเราซึ่งเป็นประชากร เป็นเกษตรกรเป็นคนทำงานเนี่ยคุณก็ต้องส่งเงินด้วย
อืม
โดยที่ภาครัฐก็จะส่งเงินกลับมาให้ด้วยนะครับเมื่อมันเป็นการออมทั้งฝั่งของประชาชนแล้วก็การออมทั้งฝั่งของภาครัฐเนี่ยตรงเนี้ยมันถึงจะเกิด
อืม
นะครับ เราก็เลยต้องบอกว่า ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเกิดปัญหาที่เหมือนกับประกันสังคมในประเทศไทยที่วันนี้เรา
ครับ
กังวลว่าเขาอาจจะไม่ยั่งยืนเพราะว่าเงินออกมากกว่าเงินเข้าในอนาคต
อืม อืมอืม
ปัญหาเหล่านี้มันเกิดจากการที่เวลาเราออกแบบระบบขึ้นมาเนี่ยเราก็พยายามจะทำระบบให้มันแบบเต็มที่เพื่อประชาชนเลย
อืม
แต่พอมันเต็มที่เพื่อประชาชนก็เท่ากับว่าในฝั่งของการที่ประชาชนออมเข้าระบบ
แต่เข้าระบบมันไม่มีฝั่งขาเข้านะ
ในฝั่งของตรงนี้มันน้อยไปขาเข้ามันน้อยไป
อ่า อ่าโอ้แล้วถ้าแล้วอย่างนี้เราจะต้องทำยังไงคือผมกำลังนึกภาพอย่างนี้เนี่ยไอเอาที่เมื่อกี้อย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยมันค่อนข้างชัดแล้วถ้าเราแบบที่อยู่นอกระบบนะที่ไม่ได้แบบเป็นลูกจ้างเนี่ยนะเราดูจากไอตัวเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยมันชัดมากนะอย่างยื่นแบบได้หรือว่าต้องอยู่ในระบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยมันประมาณสัก12ล้านคนเองนะ11-12ล้านคนที่เหลือประมาณเกือบ30ล้านคนอ่ะนะ20กว่าเกือบ30ล้านคนมันคือนอกระบบนะ
ครับผม ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้ก่อนเลยก็คือจะต้องสร้างระบบในการเก็บภาษีที่เป็นธรรม ตรงฝั่งของสรรพากรก็จะต้องมีการไปตรวจสอบสำรวจระดับรายได้ของห้างร้านต่างๆว่าเป็นไปตามเงื่อนไขที่เกิดขึ้นไหมการที่วันนี้เราพัฒนาไปสู่ Digital Economy มีเรื่องของพร้อมเพย์ e-payment ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่สรรพากรสามารถนำมาใช้เพื่อให้การเก็บภาษีเนี่ยมันมีความเป็นธรรมมากขึ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าผมไม่รู้เลยว่าเวลาผมพูดแบบนี้ คนผู้ฟังหรือว่าทุกคนที่อยู่ในฐานะของประชาชนก็จะรู้สึกว่าโอ้โห เหมือนโดนสรรพากรกลั่นแกล้ง
อืม
นะครับเพื่อให้ตรวจสอบเจอเสียภาษีนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจนิดนึงถ้าณวันนี้เราบอกว่าเราอยากจะได้ระบบที่มีความครอบคลุม
อืม
มีศักยภาพในการจ่ายสมมติเราบอกว่าเราต้องการอยากจะให้มีเงินขั้นต่ำที่สูงขึ้นกว่านี้อย่างเช่นเบี้ยยังชีพชราภาพ
อืม อืม
มันจะเกิดไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีระบบภาษีที่เป็นธรรม
อืม
ณวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องบอกว่ามันเป็นไก่กับไข่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากจะได้เบเนฟิตตรงนั้น ตัวเราเองวันนี้ก็ต้องยอมรับก่อนต้องเปิดรับมีใจเป็นบวก
อืม
กับการที่อยากจะให้สรรพากรเขาเข้มงวด
ครับ
ในการสร้างความเป็นธรรมในการเก็บภาษี
อืมอืม
ไม่ให้ภาษีเนี่ยมันตกอยู่กับแรงงานในระบบแค่10กว่าล้านคนที่ต้องมาแบกรับคนไทยทั้ง60กว่าล้านคนเราจะทำยังไงดีว่าให้คนทำงานทุกคนเนี่ยมาร่วมกันแบกรับตรงนี้
อืม อืม
แล้วทุกคนก็จะเบเนฟิตด้วยกันหมดเลย นะครับไอ้ตรงฝั่งของระบบบำเหน็จบำนาญที่ดีกว่านี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้
อืม อืมอย่างที่ของสวีเดนอย่างของสแกนดิเนเวียที่เขามีระบบบำนาญที่ดีเนี่ยหรือว่าหลายประเทศที่มีระบบบำนาญที่ดีเนี่ยผมเข้าใจว่าการจัดเก็บภาษีนี่เยอะนะฮะประมาณสัก30%
นะครับ
40%แล้วคือเงินเดือนออกเนี่ยหักไปเลย30% 40%อะไรอย่างนี้เลยนะแต่บ้านเราไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะบ้านเรามันต้องเอามาคำนวณก่อนตามขั้นบันได5% 10% 15% 20%อะไรพวกเนี้ยมันมีความแตกต่างกันใช่ไหมแล้วเขาถึงมีฐานะที่ค่อนข้างจะมั่นคงแล้วก็สามารถที่จะไป ช่วยในบั้นปลายได้จริง
ต้องบอกแบบนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับว่าในวันนี้เนี่ยในเรื่องของการเก็บภาษีที่เมื่อกี้ผมพูดไปว่าต้องมีความเป็นธรรมประชาชนเราเปิดรับมากขึ้น
ๆอืม
เราต้องยอมรับว่าในอดีตเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่พยายามหนีภาษีกันอยู่
อืม
ถ้าเรายอมรับตรงนี้ประเด็นถัดมาที่มันจะเกิดขึ้นต่อมาคือเราก็ต้องร่วมกันกับประชาชนทุกคนเพราะในเมื่อคุณสามารถเก็บภาษีได้มากขึ้นแล้วเราก็ต้องคาดหวังว่าการดำเนินนโยบายภาษีของเราจะไม่ตกหล่นไปไหน
อืม
ซึ่งตรงนี้มันคือต้องบอกว่าเป็นเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์ที่มันจะเป็นตัวช่วยยกระดับประชาธิปไตยของเราไปด้วย
ครับ
ถ้าในอีกมุมอื่นซึ่งพอตรงนั้นมันเกิดขึ้นมันก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการจ่ายภาษี
อืมอืม
เพราะรู้สึกว่าการจ่ายภาษี
มันคุ้มค่าได้ผลตอบแทนดี
แล้วมันได้เบเนฟิตกลับคืนมา
อืม
ไม่ว่าจะในรูปของรถเมล์รถไฟฟ้า นะครับหรือระบบบำเหน็จบำนาญที่อยู่ในระดับที่มีความพร้อมมากขึ้นนะครับมันต้องไปคู่ๆกันครับผม
อืมอืมอืมใน10 ปีข้างหน้าเรายังมีหวังไหมผมเอาแค่10 ปีข้างหน้าเนี่ยมีหวังว่ามันจะพัฒนาขึ้นแล้วมัน
ถ้าถามผม ผมคิดว่าค่อนข้างมีหวัง
อ่า
ทำไมผมถึงบอกว่าค่อนข้างมีหวังเพราะว่าผมก็ค่อนข้างมองว่าวันนี้เนี่ยเรื่องนโยบายแจกเงินก็เริ่มตระหนักแล้วว่าการทำนโยบายแบบนี้มันไม่ได้ยั่งยืนในเชิงการคลัง
ครับ
และผมก็ค่อนข้างเชื่อว่าพอสรรพากรเก็บภาษีมากขึ้นประชาชนที่รู้สึกว่าอยากจะจ่ายภาษีแบบได้คุ้มค่าเนี่ย
อืม
ก็จะสูงขึ้นไปพอประชาชนที่มีความรู้สึกว่าฉันจ่ายภาษีแล้วฉันต้องการความคุ้มค่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมว่าก็คงคิดว่าภายใน10 ปีนะครับถ้าสรรพากรนะครับมีการพยายามทำให้ระบบภาษีของเรามีความเป็นธรรมมากขึ้นเดี๋ยวนโยบายเนี่ยมันจะตามมา โดยธรรมชาติของมันเองเพราะทุกคนจะเริ่มอยากจะดูแลภาษีของตัวเองมากขึ้นแล้วครับ
อืม อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นถ้าเราดูอย่างนี้ก็คือว่าหลักเลยสำคัญที่เรื่องของการจะมีระบบบำนาญที่ดีเนี่ยถ้าอาจารย์พูดถึงเรื่องของการจัดเก็บภาษีเนี่ยมันก็คือต้องรัฐก็คือก็ต้องมีรายได้แหละถูกไหมฮะที่สำคัญแล้วก็การใช้เงินของรัฐเองเนี่ยมันต้องมีประสิทธิภาพมันไม่ได้ไปตกหล่นอะไรที่ไหนแล้วก็เอามาถึงประชาชนโดยตรงแล้วก็สามารถที่จะช่วย ในระบบเพื่อจะป้องกันหรือว่าใช้สำหรับในอนาคตที่มันยั่งยืนได้ถูกไหมอาจารย์
ถูกครับแล้วก็ ผมก็ค่อนข้างเชื่อว่าความสนใจของประชาชน อาจจะเริ่มลดลงกับการที่มามุ่งเป้า เรื่อง
ครับ
การใช้เงินที่ผิดวัตถุประสงค์เล็กๆน้อยๆของคนทำงานในหน่วยงานราชการ
ครับ อืม
เพราะว่าเงินตรงนั้นเนี่ยมันเทียบไม่ได้ กับเงินที่เป็นงบประมาณ ภาพใหญ่ที่เอาไปลงในบางนโยบาย
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือในเชิงของนโยบายเนี่ยประชาชนจะเริ่มพยายามดู trade-off ระหว่าง benefit กับต้นทุนของการทำนโยบายใหญ่ๆ
อืม
บางอย่างเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วผมก็เชื่อว่าในเชิงของการ implement นโยบายนะครับที่เกี่ยวข้องกับระบบบำเหน็จบำนาญเนี่ยก็จะสามารถถูกปรับนะครับให้มันมีความเหมาะสม
อืม
นะครับแล้วก็อย่างที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่แรกว่าวันนี้เมื่อ ทุกอย่างมันเริ่มมีความเป็นธรรมมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวระบบบำเหน็จบำนาญแบบที่เป็นภาคบังคับนะครับที่บังคับให้แรงงานทุกคนนายจ้างทุกคนต้องส่งเงินเข้ากองทุนที่จัดตั้งขึ้นมา
อืม
จะทยอยเริ่มที่จะบังคับใช้มากขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืม
แล้วก็ต่อไปจากที่วันนี้ภาครัฐพยายามใช้ภาษีมาดึงดูดให้คนออมต่อไปในอนาคตก็อาจจะต้องมีภาคบังคับให้ทุกคน ต้องออมขั้นต่ำไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรก็ตามแต่
อืม
ตรงนี้ผมว่าค่อนข้างคิดว่าก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับแต่การจะเกิดขึ้นตรงนี้ได้ทั้งหมดก็ต้องยอมรับก็ต้องเกิดจาก การที่เราต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งดีๆจะตามมา มันต้องมาจากการจัดสรรเงินงบประมาณการจัดสรรเงินงบประมาณจะมีได้ก็ต้องมาจากระบบภาษีที่เป็นธรรม
ครับ
ก็ต้องมาจากการช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างนายจ้างลูกจ้างแรงงานทุกคน
ครับผมครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับที่มาช่วยให้ความรู้ครับเรื่องของการที่จะมีระบบบำนาญของบ้านเราอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะแล้วก็หวังว่าอย่างที่อาจารย์บอกนะภายใน10ปีผมก็หวังว่าจะได้เห็นเหมือนกันนะครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
นะครับ ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรุ่งเกียรติรัตนบานชื่นนะครับอาจารย์ประจำภาควิชาการธนาคารและการเงินของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะแล้วก็เป็นกรรมการแล้วก็เลขาธิการของสมาคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพด้วยนะครับก็มาคุยนะในช่วงของรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องของบำนาญนะคือเรื่องของระบบบำนาญเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกก็สำคัญก็คือว่ามันต้องเท่าเทียมนะและทุกคนก็ต้องช่วยกันนะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือ ถ้ารัฐบาลมีสตังค์เนี่ยผมว่าคือทุกประเทศนะคือรัฐบาลไหนที่มีสตังค์ก็เขาก็พร้อมที่จะช่วยแต่ว่าถ้ามันไม่มีสตังค์อะนะเงินในคงคลังมันไม่มีนะมันจะช่วยก็ลำบากเพราะฉะนั้นกว่าที่เขาจะมีสตังค์ได้เนี่ยมันก็คือเป็นหน้าที่ฮะที่เขาจะต้องหานะหรือว่าจัดเก็บ รายได้ให้รัฐนะก็คือส่วนหนึ่งก็คือภาษีนี่แหละนะครับอ่ะอันนี้ก็ต้องดำเนินการนะถ้ามันเข้มแข็งนะก็สามารถที่จะช่วยจัดสรร เพิ่มเติมให้ได้นะนอกเหนือจากภาคสมัครใจนะที่รัฐบาลบ้านเราออกแบบมาเป็นแบบ